สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจัดการเรื่องนี่เลยยางยืดเสาเต็นท์พอดีว่าช่วงนี้เข้าหน้าหนาวใช่ไหมครับ เราอยากไปกางเต็นท์ทีนี้เต็นท์ของเราเนี่ยซื้อมานานมากแล้วเก่าเก็บนะก่อนที่ออกไปเราต้องเช็ค นี่ครับมันไม่ยืด แล้ว นั้นวิธีแก้ง่ายๆซ่อมง่ายๆก็คือ ไปซื้อเจ้านี่มาใหม่ ยางยืด ของเต็นท์มันมี2มิล4มิลนะครับ ลองดูว่าเต็นท์ถ้าเต็นท์เล็กส่วนใหญ่จะอยู่ที่2มิล ทีนี้ก็ไปซื้อมาตามแต่ว่าที่ไหนได้ราคาไหนอันนี้ผมได้มาเมตรละประมาณ10บาท ทีนี้เทคนิคก็คือแกะปมออกใช่ไหมครับแกะปมออกเราจะแกะแล้วก็ค้างไว้อย่างนี้ ถามว่าเพราะอะไรบางทีถ้าเราดึงออกหมดเนี่ยเราจะลืมพวกจุดข้อต่อเห็นไหมครับ ว่ามันจะหันไปทางไหนใช้กี่ท่อนเพราะฉะนั้นผมจะค้างไว้อย่างนี้เลยถึงเวลาจะดึงออกมาทีละอัน อันนี้ก็คือพอแกะปมแล้วก็ ใส่เข้าไปเห็นไหมครับ นี่ยาวมากผมซื้อมาประมาณ10 เมตรได้ หล่นปลายหน่อยหนึ่ง หัวรูดเห็นไหม เนี่ย ด้วยความที่เป็นเต็นท์เก่าครับบางทีมันก็จะมีตัว ยางยืดแล้วก็จะมีตัวกาวที่ใช้อัดตามข้อนะครับบางทีจะมีหลุดบ้าง <coughs> พอใส่เส้นแรกเข้าไปปุ๊บนี่ครับก็จะไล่ไป <coughs> โมบีดึงเส้นที่2ไว้พ่อหน่อย ดึงออกมา1ท่อนโอเค <coughs> เนี่ยครับ ร้อยติดแล้ว มีรู
อีกฝั่งหนึ่ง
โมบีช่วยร้อยหน่อยช่วยพ่อร้อยหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพี่จับให้
ร้อยตรงนี้ นี่ช่วยกันครับเป็นกิจกรรม ทะลุยาง
เราให้ดู
เฮ้ย ชิบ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 
ฮะ
นี่ทะลุยัง
ยัง
ทะลุยัง
มันยาว
ยังเหรอ โอ้ยาวมากเลยทะลุแล้วนี่แล้วก็ดึงออกมาเอาดึงเลยค่ะ บีดึงเลย ดึงไปเลยโอเคดึงอีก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  นี่ครับเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆ อันต่อไปค่ะ <coughs> เนี่ยของเก่าเส้นก็จะ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ขนาดใกล้เคียงกันมาก เลือกมา
มันไม่ค่อยยืดแล้ว
ใช่มันไม่ยืดแล้ว การที่ยางยืดของเสาเต็นท์ใช้ไม่ได้เนี่ย ถึงเวลาไปปุ๊บตอนที่เราเสียบเข้าโครงครับมันจะหลุด ตอนดึงตอนถอดมันจะหลุด มันจะลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะไปแคมป์หรือไปกางเต็นท์ทุกครั้งแนะนำต้องเช็ค นะครับเช็คก่อนเพราะบางทีปีละครั้งเราเก็บไว้ในที่ที่แบบอากาศร้อนบ้างโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ พวกนี้ก็จะยืดหมด มันก็จะใช้ไม่ได้ ขาเอามา ไปทำกันง่ายๆแค่นี้เอง ต่ออันนี้ครับอันสุดท้ายใช่ไหมครับพออันสุดท้ายเสร็จปุ๊บเรามัดปม ให้เผื่อไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เดี๋ยวอนาคตเนี่ยตอนที่เรา เสร็จแล้วเรามัดปมเห็นไหมฮะผมจะเผื่อไว้นิดนึงให้ปมเชือกเนี่ยออกมาข้างนอกหน่อยหนึ่งถามว่าเผื่อไว้เพราะอะไรเพราะว่าอนาคตเนี่ยถ้ามันเป็นอีกเราก็จะดึงออกง่ายถูกไหมครับ นี่เห็นไหมฮะเวลาดึงออกง่ายนี่เวลามันจะมีปมอยู่ข้างหน้านิดนึงเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมมีปมข้างหน้านิดนึงถึงเวลาปุ๊บตอนครั้งหน้าที่เราหลังจากใช้งานแล้วตอนที่เราจะเปลี่ยนยางตัวนี้ใหม่มันจะดึงง่ายได้ไม่ต้องหาอะไรเกี่ยว ทีนี้เอาโมบิดึงปลายพ่อหน่อยดึงปลายเชือกหน่อยค่ะ ดึงปลายเชือกค่ะ โอเคดึงไปเลย เห็นไหมฮะนี่เรียบร้อย ครับ
แล้วที่เหลือ
เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะตัดออก
อุ้ยตัด
ใช่ไหม แต่ว่าการตัดนะเราก็จะดึงให้ตัวยางเนี่ย ดึงให้กระชับขึ้นมาอีกนิดนึงเห็นไหมเวลาเนี่ยมันจะไม่หลุดเห็นไหมครับ ถ้าเวลาเรากางเต็นท์มันจะไม่หลุด แต่ถ้าเราได้ยางยืดที่มันย้วยๆใช่ไหมหรือว่ายางยืดที่มันใช้ไม่ได้ถึงเวลากางเต็นท์จะเป็นไงฮะเนี่ยตอนที่เราชักออกเข้าปุ๊บมันก็จะหลุดเงี้ย เห็นไหมครับมันจะหลุด มันจะกางไม่สะดวก เพราะฉะนั้นเนี่ย ยางยืด
ตัดแล้ว
ไม่ได้ราคาแพง แนะนำให้ไปซื้อเปลี่ยนซะแล้วก็เปลี่ยนเองได้ ทีนี้เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเราดูระยะยืดก่อนดีไหมคะ โอเคไหมเราได้กะระยะถูกไหมคะ นี่สมมุติว่าเราปล่อยสุดแค่นี้นะผมจะดึงออกประมาณ1ฟุตเห็นไหมครับ1ฟุต1 ฟุตถามว่าเพราะว่าตัวเนี้ยจะยืดพอดี
นิ้วตัด
กะเอาโดยประมาณให้มีแรงดึง1ฟุตเห็นไหมครับ ทีนี้มาตัดได้เลยค่ะ เราก็จะเตรียมมัดชึบตัดตรงนี้ค่ะ บังกล้องลูก หันมาทางนี้เดี๋ยวตัดตรงนี้ค่ะ ตัดเลย เข้าไหม
ไม่เข้า
ตัดไม่เข้า มาพ่อช่วยไหม อ๋อไม่ได้มาพ่อตัดเองดีกว่า พ่อตัดให้
มันตัดยาก
นี่เห็นไหมครับเราก็จะดึงให้ปมให้มันเหลือเหมือนเดิมนะครับเหลือมันฟังที่แล้ว ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเปื้อนหรือมันจะอะไรอันนี้นะกดช่างมันเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องมีโอกาสเปลี่ยนอยู่แล้ว นี่ครับมันก็จะมีโผล่มา
เข้าแล้วอีกอันนึงล่ะ
บางคน แล้วเราก็จะลนไฟนี่ แล้วก็นี่ให้ดูก่อนว่าเราก็ลนไฟด้วยเห็นไหมเราก็จะลนไฟตั้งปลายนี้ให้ปลายมันลุย นี่ครับ ถึงเวลาปุ๊บมันก็จะใช้ได้อย่างดีเห็นไหมโค้งแล้วตั้งขึ้นได้สูงเลย นี่ครับ
อีกอันนี้
แค่นี้เองง่ายๆมากก็ทำให้ครบ2อันเนาะอันนี้เป็นอันที่ ยางยืดเสียเดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนกันเห็นไหมครับมันเสียมันไม่ให้ตัว เสียหมดแล้ว ทีนี้อันนี้ให้ตัวดูสิ นี่อันที่เราเพิ่งทำไปใช่ไหม ถึงเวลาเก็บจะยืดเก็บง่ายๆอย่างนี้เลย นะครับ ลงทุนถูกมาก เมตรละ10 กว่าบาทในออนไลน์แค่นี้เอง ใช้งานได้ง่ายดี โอเคไว้เจอกัน คลิปหน้าว่าจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ยืดไม่คืนตัวเห็นไหม